จะดาวน์ต่ำ ดอกน้อย หรือว่าผ่อนสบาย โปรไหนก็เลือกได้ตามใจ สวัสดีค่ะ ป๊อปปี้ค่ะ ที่ปรึกษาการขาย Ford RMA ราชพฤกษ์พระราม ห้า ค่ะ คันข้างหลังนี้นะคะคือเจ้าตัว เอเวอเรสต์ เท็น นั่นเอง ราคาเพียง หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท หรือว่าจะเลือกดาวน์ต่ำๆแบบว่า แปดหมื่นเก้าพัน เลือกดอกสบายๆแบบ ศูนย์จุดแปดเก้า หรือจะผ่อนต้นๆ ผ่อนถูกๆ หมื่นต้นๆ เท่านั้นเอง โปรไหนก็เลือกได้ตามใจนะคะ เดี๋ยววันนี้ป๊อปพามาชุม พามา พามาชม พามาชุม เอ๊ะ หรือยังไง พามาชมนะคะ เจ้าตัว เอเวอเรสต์ เท็น คันข้างหลังนี้ ซึ่งคันนี้นะคะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ เจ้าตัว เอเวอเรสต์ เท็น อย่างที่ลูกค้าเห็นนะคะ เป็นตัวเริ่มต้นของรุ่น เอเวอเรสต์ ของเรานะคะ ด้านหน้านะคะที่ลูกค้าเห็นเขาจะมีตัวไฟนะคะ ไฟตรงนี้จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ ไฟหน้าของเขาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี C clamp นะคะ หรือว่าเป็นตัวไฟ Daylight คันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เทอร์โบนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ม้า สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะ ด้านหน้าถัดมาอย่างที่ป๊อปบอกไปมีไฟหน้าเรียบร้อย มีกระจังหน้านะคะ เป็นสีเงินสวยงามแบบนี้นะคะ เป็นลายรังผึ้งเนาะ ถัดลงมาด้านล่างนะคะ เจ้าตัวกันชนหน้านะคะ ก็จะได้เป็นสีเดียวกันกับตัวรถแบบนี้เลย มาพร้อมกับไฟตัดหมอกให้นะคะ รุ่น เอเวอเรสต์ เรามีไฟตัดหมอกให้ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นแล้วนะคะ ไม่ต้องแบบว่า เอ๊ะอะหรือยังไงตัวเริ่มต้นจะตัดออปชันเยอะไหมหรือแบบไหน นี่ค่ะ มีไฟตัดหมอกมาให้ สบายในทุกการขับขี่เรื่องความปลอดภัย หายห่วง หายกังวลแน่นอนค่ะ ไปกันต่อค่ะ เราไปดูด้านข้างนะคะของตัวรถคันนี้ว่ามีอะไรมาให้อีกบ้างนะคะ ถัดมาเป็นตัวล้อนะคะสำหรับเจ้าตัว เอเวอเรสต์ เท็น คันนี้นะคะ ล้อจะอยู่ที่ สิบแปด นิ้วนะคะ มาพร้อมกับยางกู๊ดเยียร์นะคะ ให้มาตั้งแต่โรงงานอยู่แล้ว แค่ เอเวอเรสต์ เท็น ล้อก็แบบว่าหล่อแบบนี้แล้ว ตัวเริ่มต้นก็เท่แบบนี้แล้วนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากขับเดิมๆ แบบว่าเดิมๆก็สวยอยู่แล้ว เดิมๆก็ดีอยู่แล้วนะคะ เอเวอเรสต์ เท็น ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะ ถัดมาด้านข้างนะคะ กระจกข้าง กระจกมองข้างตรงนี้ที่ลูกค้าเห็นนะคะ เป็นพับไฟฟ้าแล้วสำหรับตัวเริ่มต้นนะคะ ไม่ต้องแบบว่า เออถ้าเวลาจอดรถจะต้องเอามือเก็บหูน้องหรือเปล่า เผื่อว่าจะมีใครมาชนมาขูดมาขีดอะไรนะคะ เจ้าตัวนี้พับไฟฟ้าให้มาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วเหมือนกันนะคะ ถัดมาค่ะลูกค้าด้านข้างนี่ คันใหญ่แบบนี้สวยงามไหมคะ แค่ตัวเริ่มต้นนะคะสำหรับ เอเวอเรสต์ เทน หนึ่งสองสี่เก้า หรือว่าจะดาวถูก แปดหมื่นเก้าพัน หรือว่าจะดอกน้อย ศูนย์จุดแปดเก้า หรือว่าจะผ่อนหมื่นต้นๆ โปรไหนก็เลือกได้ตามใจนะคะ คันใหญ่ๆแบบนี้ เจ็ด ที่นั่งรถครอบครัวของเรานะคะ มาดูด้านหลังกันต่อค่ะ ด้านหลังคันนี้นะคะของเจ้าตัว เอเวอเรสต์ เทน นะคะ ก็ มีไล่ฝ้ามาให้นะคะ ด้านหลังคำว่า ตัวไฟท้ายตรงนี้นะคะ ก็จะมีคำว่า เอเวอเรสต์ ให้ แต่ว่าตรงนี้ไม่ได้มีไฟนะคะ จะมีแค่ตัวเป็นอะคริลิกตัวอักษรให้เฉยๆ ส่วนไฟท้ายนะคะ ด้านหลังตรงนี้ที่ลูกค้าเห็น ก็จะมีเป็นไฟเบรกนะคะ ไฟถอยมีไฟเลี้ยวให้นะคะสำหรับตัวเริ่มต้นรุ่น เอเวอเรสต์ เทน เนาะ ส่วนฝาท้ายนะคะ ยังไม่ใช่ฝาท้ายแบบไฟฟ้านะ จะยังเป็นฝาท้ายรุ่นอัตโนมือ <laughs> ยังเป็นฝาท้ายแบบว่าที่ยังจะต้องใช้มือเปิดอยู่ ยังไม่ใช่ฝาท้ายไฟฟ้านะคะสำหรับเจ้าตัวรุ่น เอเวอเรสต์ เทน ตรงนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวยังไงป๊อปขออนุญาตเปิดให้ดูสักนิดนึงนะคะ นี่เลย แต่ว่าเขาก็จะมีโชว์มีโชว์มีอะไรมาให้นะคะ ด้านหลังอย่างที่ลูกค้าเห็นกว้างขวางเลย สามารถพับเบาะได้นะคะ ทั้งแถวสองแถวสามเลย แต่ว่าตัวเบาะแถวสามนะคะ ก็ยังเป็นรุ่นที่จะต้องใช้มือรุ่นอัตโนมืออยู่นะคะสำหรับเจ้าตัว เอเวอเรสต์ เทน อันนี้เนาะ เบาะแถวสามเขาจะยังไม่ใช่ไฟฟ้านะคะ ถ้าไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นสำหรับตัวรุ่น อา สปอร์ตขึ้นไปนะคะ อย่างที่ลูกค้าเห็นเขาสามารถ ฮึบ ผู้หญิงอย่างเราเห็นไหมคะ ก็สามารถขับได้ไม่ใช่ว่ารถคันใหญ่อย่างนี้จะต้องเป็นคุณผู้ชายขับอย่างเดียวนะคะ จะต้องใช้แรงเยอะหรือเปล่า จะต้องออกแรงหรืออะไรยังไง ไม่ต้องเลยค่ะ นี่อย่างที่ลูกค้าเห็นมีแค่ มือข้างเดียวนะคะ ก็ดึงขึ้นมาได้เลยสำหรับในการปรับเบาะแถวสามด้านหลัง เรามีไฟนะคะ มีไฟส่องสว่างให้ด้วย ตรงนี้พับได้นะคะ เก็บของได้ อ่าส่วนข้างล่างตรงนี้นะคะ จะเป็นที่เก็บอุปกรณ์นะคะ ก็คือเจ้าตัวล็อกยางอะไหล่ของตัวรถ เอเวอเรสต์ เทน คันนี้นั่นเองนะคะ เผื่อบางที่ลูกค้าบางท่านสงสัยเนาะว่าเจ้าตัว เอเวอเรสต์ เทน นะคะ ถ้าจะเอาตัวยางอะไหล่ออกมาใช้ใช้ยังไง อุปกรณ์ตรงนี้มีนะคะ สามารถ เปิดตัวจุกที่อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ใช้อุปกรณ์ขันได้เลย ตัวล้อยางอะไหล่ค่ะ เขาค่อยจะค่อยๆเลื่อนลงด้านล่างนะคะ ตัวใต้ท้องรถเท่านั้นเอง หรือว่าถ้าลูกค้าท่านไหนคุณผู้หญิงเราจะไปเปลืองแรงทำทำไมล่ะคะ หนึ่งสามแปดสาม ค่ะ ฟอร์ดเรามี Roadside Assistance ให้นะคะ ห้า ปีเต็มไม่ได้จำกัดระยะทาง ถ้ารถมีปัญหานะคะ ทุกกรณีเลย ยกเว้นอย่างเดียวคือการเกิดอุบัติเหตุเท่านั้น ผู้หญิงอย่างเราจะเปลืองแรงทำไมโทรหาเลยค่ะ หนึ่งสามแปดสาม Roadside Assistance ของ Ford เนาะเขาจะมีพี่ช่างนะคะ หรือว่าจะมีพี่เจ้าหน้าที่เนี่ยที่อยู่ใกล้เคียง มาช่วยเราดูแลรถคันนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีปัญหาอะไรที่มันฉุกเฉินจริงๆ หายห่วงค่ะ เรามีคนดูแลให้นะคะ ตลอดแน่นอนอยู่แล้ว ปึ๊บ ปิดได้เลย ส่วนเจ้าตัวรถคันนี้นะคะ ถังน้ำมันเขาอยู่ที่ แปดสิบ ลิตรนะคะ ตัวฝาถังไม่ได้ต้องเปิดจากในรถนะคะ เวลาที่ลูกค้าไปเติมหรือว่าจะเปิดฝาถังเนาะ สามารถให้พนักงานนะคะ หรือว่าเด็กปั๊มเนาะเขาสามารถกดที่ตัวฝาถัง แล้วก็จะเด้งเปิดออกมาได้เลยนะคะ แค่ลูกค้าปลดล็อกรถให้เขาเท่านั้นเองนะคะ และที่สำคัญนะคะสำหรับรถตัวรุ่น เอเวอเรสต์ สิบ คันนี้ที่พลาดไม่ได้เลย แบรนด์ Ford ของเรานะคะสำหรับตัวรุ่น เอเวอเรสต์ เป็นเจ้าเดียวในตลาดสำหรับรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งที่สามารถสั่งสตาร์ทผ่านมือถือได้ ด้วยแอปพลิเคชัน Ford Pass นะคะ หรือว่า Ford Pass Connect ของเรา ลูกค้าสามารถสั่งสตาร์ทรถได้ ดับรถได้ ปลดล็อกรถได้นะคะ แล้วก็ดูค่าดูสถานะการทำงานต่างๆของตัวรถก็ได้เหมือนกัน หรือว่าจะนัดหมายนะคะ เข้าศูนย์บริการก็สะดวกสบายนะคะ ด้วยมือถือเพียงเครื่องเดียวเท่านั้นกับเจ้าตัวรถคันนี้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจสำหรับตัวรุ่น เอเวอเรสต์ สิบ คันนี้นะคะ จะเป็นราคาที่ หนึ่งสองสี่เก้า ดาวต่ำที่ แปดหมื่นเก้าพัน ดอกน้อยที่ ศูนย์จุดแปดเก้า หรือว่าผ่อนเริ่มต้นแค่หมื่นกว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ จะโปรไหนแบบไหนก็เลือกได้ตามใจ อย่าลืมนะคะ ติดต่อป๊อปมาที่ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ หก ห้า สอง สี่ หนึ่ง หรือว่ามาเจอกันที่ Ford พระราม ห้า ตรงนี้ก็ได้ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ หก ห้า สอง สี่ หนึ่ง ค่ะ โทรมานะคะ